ครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องติวสอบกวนะครับ การขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ วิศวกรรมควบคุมนะครับ สาขาวิศวกรรมโยธา ระดับภาคีวิศวกรนะครับ วิชานี้ก็เป็นวิชาวิศวกรรมการทางนะครับ หรือ Highway Engineering นะครับ ก็มาดูโจทย์กัน นะครับข้อนี้โจทย์ถามว่า ทางหลวงพิเศษในประเทศไทยที่มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามอเตอร์เวย์นะครับ อยากทราบว่าทางหลวงประเภทนี้ ในประเทศสหรัฐอเมริกาเรียกว่าอย่างไร นะครับ มาดูตัวเลือกกัน นะครับ ตัวเลือกที่หนึ่งนะครับ คำตอบคือ Expressway คำตอบที่สองก็คือ Freeway คำตอบที่สามก็คือ Super Highway คำตอบที่สี่ก็คือ Autobahn นะครับ มาดูการอธิบายกันนะครับ ครับทางหลวงที่ควบคุมการเข้าถึงหรือทางด่วนนะครับ เป็นทางหลวงประเภทหนึ่ง นะครับ ที่มีความสามารถที่จะรองรับ การจราจรได้จำนวนหนึ่งออกแบบมาเพื่อรองรับการจราจรที่รวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยนะครับ โดยอาจจะเปิดให้ใช้ในลักษณะของถนนที่มีการเก็บค่าใช้จ่ายนะครับ คือค่าผ่านทางหรือไม่ก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากมักจะเก็บค่าผ่านทาง ซึ่งในแคนาดาและทวีปเอเชียเนี่ยจะเรียกว่า Expressway นะครับ ส่วนในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์เรียกว่ามอเตอร์เวย์ นะครับ และในสหรัฐอเมริกาและออสเตรเลียนะครับ จะเรียกว่า freeway นะครับ ดังนั้นข้อนี้นะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกาจะเรียกว่า freeway นะครับ ก็คือ เลือกคำตอบที่สอง นะครับ ส่วนออโตบานของคำตอบที่สี่ จะเป็นของเยอรมันนะครับ เยอรมันใช้เรียกเป็นออโตบาน นะครับ มาดูเฉลยกัน ครับ เฉลยตอบข้อที่สองครับ freeway ครับ ในคลิปถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการเฉลยโจทย์ข้อถัดไปที่อยู่ในคู่มือเตรียมสอบกวในเอกสาร วิชาวิศวกรรมการทางหรือไฮเวย์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ